สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมวันนี้แซมจะมาแนะนำ ยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ จากคลิปที่แล้วที่แซมทำเอาไว้นะครับ ทะเบียน 3946 เลขไมล์ 104,000 ติดจองไปแล้วนะครับผมจะเหลือเป็นคันนี้คันสุดท้ายนะครับสำหรับราคาแคมเปญ พิเศษนะครับผม คันนี้เลขไมล์ 131,000 นะครับ ปี 18 ราคา 449,000 บาทนะครับผม คันนี้นะกทนี้นะครับ 3958 นะครับ แต่แซมขออนุญาตแจ้งก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้เรื่องการเก็บงานเก็บรายละเอียดเนี่ย ต้องเก็บ รอบคันเลยนะครับผมเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ เดี๋ยวแซมให้ดูก่อนเลยว่าต้องเก็บ ทั้งคันแบบไหนตรงไหนบ้างนะครับผมจะได้ชัดเจนกันไปเลยนะ เนี่ยครับกันชนด้านหน้านี่เก็บเลยนะครับนี่นะ เนี่ยกระจังหน้าก็หักนะครับ แซมลืมบอกไปแต่โครงสร้างคันนี้เดิมอยู่นะครับเดี๋ยวแซมพาไปดูแซมดูแล้วล่ะโครงสร้างเดิมแต่ว่าพวกริ้วรอยรอบคันเนี่ย ทั้งคันเลย เนี่ยมีตรงนี้ไม่ต้องเก็บนะครับอย่าง ประตู หน้าหลังซ้ายขวาเก็บหมดนะครับผมเก็บทั้งหมดนะนี่แก้มหลังขวาก็เก็บ นะครับ ไฟท้ายซ้ายขวาแตกเปลี่ยนให้ใหม่หมด ในส่วนของตัว ฝากระโปรงท้ายก็เก็บนะครับเนี่ยเก็บหมดเลยนี่แก้มหลังซ้ายก็เก็บเนี่ยเก็บทั้งคันเลย ยกเว้นแค่ในส่วนของ เนี่ย หลังคานะครับที่ไม่ต้องเก็บนะครับ กับอีกชิ้นคือฝากระโปรงหน้าไม่ต้องเก็บนะ เอาไว้เนี่ยก็ชัดเจนไปเลยนะครับผมใครรับได้ก็ โทรมานะแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันเยอะ ก็ผ่านไปได้นะครับแต่ข้อดีคือเราเก็บทั้งคันนี้คือสีมันก็จะ สม่ำเสมอทั้งคันนะครับเหมือนอาบน้ำทั้งคันเลยนะ ก็ลองพิจารณากันดูนะแซมเห็นราคาว่าราคามัน น่าสนใจนะครับ 449,000 บาทนะสำหรับ ยกสูง เกียร์ออโต้นะดูก่อนเนี่ยที่แซมบอกโครงสร้างเดิมๆคือฝาเดิมนะ เนี่ยฝาเดิมรอยอาร์คเนี่ยเดิมๆเลยนะครับผม เนี่ยซีลแนวต่างๆนะครับ นี่ เนี่ย หัวน็อตสวยนะฝาโตต้านะครับ นี่ก็ตัว R นะเนี่ยแก้มยังไม่ทำสีมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแก้มเดิมอยู่ ดูเนี่ยหัวน็อตช่วงล่างคือไม่สนิมนะนี่ ปั๊มลมเบรก ABS ต่างๆสวยคานไม่เงานะครับ เห็นไหมครับ mark เดิมจากโรงงานอยู่เลยเนี่ย mark ต่างๆ mark นี่ก็ mark เนี่ยนี่ก็ mark เนี่ย เนี่ยก็ mark เห็นไหมตัว L อีกฝั่งหนึ่งตัว R นะเนี่ย หม้อน้ำก็เดิมๆอยู่เนี่ยเห็นไหมคานไม่เงา เนี่ย เพจต่างๆสติกเกอร์มอกไม่มีรอยพ่นรอยแกะเนี่ย คือโครงสร้างมันเดิมอยู่เนี่ยนะ หัวน็อตสวย นี่อันนี้ก็ตัว L นะครับผม ลองดูฝากระโปรงหน้าซิต้องเก็บไหม ฝาก็ต้องเก็บด้วยโทษทีครับก็คือยกเว้นแค่หลังคาเอาง่ายๆ แต่รถก็จะเงาสวยสีสม่ำเสมอทั้งคันนะลองดูนะ ไม่ชอบไม่เป็นไรผ่านไปเลย ยางกู๊ดเยียนะครับ ยางใหม่ยางปี23นะคันนี้ยางปี23เนี่ยที่บอกโครงสร้างเดิมนี่นะแซม เนี่ยรอยอาร์คอยู่นะโครงสร้างมันเดิมอยู่ นะครับ ก็คือมันไม่ได้มีชนหนักครับก็คือริ้วรอย ครูดตามการใช้งานเนี่ยเห็นไหม ซอกอะไรสวยอยู่เลยเนี่ยนี่นะครับ นี่สติกเกอร์เห็นไหม ไม่มีรอยแกะเลย ดูช่วงล่างไม่สนิมเห็นไหมเนี่ย คานล่างดูไม่สนิมนะ ไม่สนิมนะ รถไม่จมน้ำนะครับดูขาคันเร่งขาเบรกเห็นไหม ไม่เป็นสนิมนะ รวมถึงรางเนี่ยไม่มีรอยดินรอยขี้โคลนเห็นไหมเนี่ยไม่เป็นสนิมเบาะก็ยังสวยอยู่ แต่คันนี้กุญแจรีโมท1ดอกนะครับแจ้งก่อนเลยนะกุญแจรีโมท1ดอกนะอันนี้เป็นกุญแจแครี่บอยกุญแจล็อกล้ออะไหล่ เลขไมล์ 131,000 นะครับ พวงมาลัยก็มาตรฐาน multifunction นะครับ รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอก็มาตรฐาน USB CD MP3 แอร์ก็เป็นแบบอนาล็อก manual ดิบๆเลยเกียร์ เป็นแบบอัตโนมัติขั้นบันไดนะครับ มีโหมด Eco Mode โหมด Power Mode นะครับมาตรฐานเลย นะครับ ผ้าหลังคายังสวยงามอยู่นะ ประตูเดิมนี่ประตูเดิมนะ ประตูเดิมอยู่ เนี่ยมันก็รอย นิดๆหน่อยๆเองเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่ายุบเยอะเลย นะครับแต่เราทำทั้งคันเลย ดูราคา เนี่ยเห็นไหมรางไม่เป็นสนิมนะดูเนี่ย ถ้ารถจมน้ำมายังไงโคลนหรือขี้ดินเนี่ย ติดมาแน่นอนนะครับผม ดู รอยอาร์คอยู่นะรอยอาร์คอยู่นะครับ ลูกกระบะก็สวยอยู่เนี่ยเห็นไหมรอยของเขารอยอาร์คอยู่เนี่ยนะครับ ตรงประตูสวยนะครับ ประตูเดิม คัสซีเห็นไหมไม่เป็นสนิมนะครับดำสนิทนะครับดำสนิทนะ ท่อไอเสียก็ขาวจั๊วเลย เพลาเนี่ยแหนบ ไม่มีสนิมนะครับไม่มีสนิมนะ เนี่ย ฝากระโปรงท้ายเนี่ยมันเหมือนกับ ถอยแล้วไปเบียดอะไรมาสักอย่างเนี่ย นะครับแค่นั้นเอง ด้านท้ายเนี่ย ก็ยังสวยอยู่นะครับในแม็กไลนง liner ยังถือว่าสวยอยู่เลยนะครับ อาร์คเอิร์กสวยอยู่นะนี่ นะครับผม ปิดก่อน เนี่ยไฟท้ายเปลี่ยนทั้งคู่เลยครับแล้วก็แก้มหลังซ้ายก็ต้องเคมทำสีนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับ นี่ชัดเจนนะเนี่ยเห็นไหมลูกกระบะเดิมนะครับลูกกระบะเดิมรอยอาร์คอยู่ นะครับ นี่ สวยงามนะครับผม ซอกฝั่งคนขับคนนั่งก็ดูดีนะดูดีเลย นะครับชัดเจน ดึงให้หมด สวยนะครับ มันอาจจะไม่ชัดเนาะแสงมันสะท้อนเนี่ยแต่ถ้าแซมเอารูปไปนะ ก็มีรอยของรอยอาร์คอยู่นะครับ เบาะฝั่งคนนั่ง แทบจะไม่ยุบเลยไม่ผ่านเหมือนไม่ค่อยผ่านการใช้งานเลยนะครับ ปี 18 นะครับคันนี้ จดนั่ง 2 ตอนท้ายมีหลังคานะครับ150 ม้า 2,400 ซีซี ลำดับที่ 1 ก็อาคเนย์เหมือนเดิมนะครับผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ โหมดเหมิดต่างๆนะครับผม แบ็คคู่นะครับ ก็ลองดูเนาะก็คือเอาง่ายคือเก็บทั้งคันเลยยกเว้นแค่หลังคาอย่างเงี้ยครับอาบน้ำทั้งคันนะ ใครถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงก็แจ้งได้นะครับทางคอมเมนต์นะครับใครอยากได้รูปเพิ่มเติมโทรมานะ หรือ ใคร อยากได้เป็นสาวก FC มิตซู ไททันก็มีแนะนำนะ มิตซูถ้าเป็นมิตซูขับ2เนี่ยมันจะราคาอยู่ 519,000 บาทนะครับ มันจะเป็นรถปี 2021 นะ ถ้าเป็นมิตซูปี 21 519,000 บาท ก็แพงกว่า 70,000 นะเนี่ย ภายในของมิตซูมันก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมเนี่ยแผงข้างก็หุ้มหนัง เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเหมือนกันเนี่ยแต่หน้าจอเป็นระบบสัมผัสมาพร้อมกล้องหลังนะครับถ้าเป็นมิตซูนะ นี่จะเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็นมิตซูนะ เบาะหนัง ก็มีแคลรี่บอยเหมือนกันนะสำหรับมิตซู เผื่อใครเป็นสาวกของ ไททันนะครับผมก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มมิตซูรถจะไม่โทรมนะครับวิ่งน้อยด้วยเลขไมล์หลักหมื่นนะถ้าเป็นของมิตซูไททัน4ประตูราคา 519,000 บาทนะครับผม พาไปดูพวงมาลัยนิดนึงก่อน นี่เห็นไหม มันหน้าโฉมปัจจุบันเลยนะครับสำหรับมิตซูนะ ให้ดูก่อน เนี่ยของมิตซูได้ push start ด้วยนะครับผม อย่างคันเนี้ยขายแล้วเลขไมล์ 49,000 เองนะครับผมยังมีไมล์หลักหมื่นอยู่นะ ก็ลองดูนะครับ ถ้าชอบรีโว่ เคมรอบคันแบบนี้ก็สอบถามมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบว่าสวยๆเลย ที่ไม่ต้องเก็บงานแค่ลอกสติกเกอร์ก็เป็นตัวไททันนะครับผมโอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะครับไปแล้วนะครับทุกคนรถ2คันนี้จอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับผม เบอร์เดิมครับ 0863543692 สำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ